นี่อ่ะ
ที่หมวกมันมาแล้ว
เข้าใจดีแล้ว
แล้วเนี่ย
เข้าใจนะอันนี้ต้องกินมันได้ไหม
เดี๋ยวลองถ่ายดิ
ขึ้นเลย
สวยไหม
หลังจากย่างกุ้งเสร็จแล้วมันก็แกะไม่เป็น
แกะยากแกะกุ้งไม่เป็นเนี่ย
เนอะ
เกิดมาเนี่ยกินกุ้งตัวใหญ่ปกติกินกุ้งตัวน้อยมาเนี่ย
กุ้งฝอยเลย
กุ้งฝอย
เอออันนี้
อยู่บ้านมีแต่กุ้งประมาณนี้
เนอะในขนาดนี้แหละ
แกะไม่เป็น
อันนี้กุ้งมันตัวใหญ่เกินแกะยากไม่น่ากินเลยใช่ไหมคำเดียวก็ไม่หมดในกุ้งมันโอ้โห
แกะไม่เป็นเนี่ยร้อนด้วย
มันเบอร์วะ
ตัวใหญ่เกินนี่กุ้งจากแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ
เหนียวก็เหนียว
เห็นไหมโอ้โหดูนะดูการจิ้มนะครับนี่น้ำจิ้มอย่างดีเป็นไงกินแล้วเป็นไงบอย
เยี่ยม
เยี่ยมเลยไหมอร่อยไหม
รสชาติเป็นไง
รสชาติเป็นไง
นุ่ม
เหมือนกุ้งเหมือนกุ้งฝอยที่บ้านไหม
มาก
ไม่เหมือน
มันแตกต่างกัน
อร่อยเลย
โอ้ร้อน
เลยดู
ถ้าเปลือกไม่แข็งกินได้
เหรอโอ้ดูอาหารมันกินคนเดียวนะวันนี้ดูนี่นี่นะครับ อาหาร
เป็นไลฟ์
บอยสเกลอันนี้ก็กุ้งปูเหรอผัดปูอันนี้ก็กุ้งนี่อาหารบอยสเกลจะกินวันนี้น้ำจิ้มอย่างดีนะครับสองชนิดนี่กุ้งเผาให้บอยนั่งกินอยู่คนเดียวแล้วตอนนี้อันนั้นทีมงานย่างกำลังย่างให้ปุนกำลังย่างให้ไอ้บอยกินคนเดียว
ดูที่ย่างสวย
แล้วย่างสวยแล้วไม่
มีเด็กย่างกุ้งแต่ไม่ใช่คนพม่านะ
เนี่ยเอาไปทิ้งหัวมัน
ย่างกุ้งเนี่ยไม่ใช่คนพม่านะคนไทยกำลังย่างกุ้ง
อันนี้
คนทำน้ำพริกน้ำจิ้ม
กำลังเดือดมันเยอะ
น้ำจิ้มรสเด็ดสูตรผีบอก
YouTube หนู search YouTube
เราดู YouTube ใช่ไหมไม่ใช่สูตรผีบอกนะสูตรคิดเอาเองโอ้ตัวใหญ่ครับกุ้งตัวใหญ่
แกะไม่สวยเลย
วัยรุ่นเริ่มจะกินกุ้งไม่เป็น
ใครกินไม่เป็น
กินไม่เป็น
หนูคนนึงกินเป็น
มันเครียดนะมันกินกุ้งตัวใหญ่มันเครียดเลย
กูจะได้แต่ละที
ก็จะได้กินแต่ละทีโอ้ยหนหวยใส่ปากก็ยากต้องมานั่งแกะ
แหม
บอกแล้วกินหมูดีกว่าอย่าเอากุ้งมาอย่าเอากุ้งมา
ใช่
แล้วไม่ชอบกินของทะเลก็อย่างเงี้ย
เหรอ
บอกแล้วบอกเพียงแล้วไม่ชอบกินของทะเลยาก
อย่าซื้อมาอย่าซื้อมาใช่ไหมแต่ก็ไม่เหลือใช่ไหม
ใช่ถ้าได้กินแล้วไม่เหลือ
โอ้ดูนะมันแกะ
เงยหน้าดู
กว่าจะได้แต่ตัวนึงนี่ก็5 นาที
เหรอโอ้มันนั่งกิน
แสดงว่าต้องโทษคนย่างแกะยาก
เออจริงย่าง
มันแห้งอะแห้งไงจริงๆ
ต้องไฟแรง
นี่ครับ กระดูกว่าออกจะขาวๆนะ
ขาวเลยใช่ไหม
ฉีกออกมาไม่ใช่คนพม่านะ
ต่อไป
คนไทย
เออเออต่อไปจิ้ม
จิ้มจิ้ม
ต่อไปใส่ปาก
ลิ้มรส
อันนี้มันก็เนื้อหวานอยู่
อื้อหือเป็นไงรสชาติ
หวาน
หวาน อร่อย
อร่อยเหาะ
แล้วอร่อยเหาะเลยอีกคำนี้อีกคำนี้ อันนี้น้ำจิ้มอีกแบบหนึ่ง
น้ำจิ้มสุดเด็ดครับ
สุดเด็ด
เอ้ยเอิร์ธจองตัวนี้อยู่
เยี่ยมเปรี้ยวหวานมันเค็ม
เหรอ
เดี๋ยวพี่จะทำตัวเล็ก
ใช้ได้
เคยแค่มัวสปิ้งกินหนีหมดเลยเด้นี่
ขึ้นสวรรค์เลยอร่อยเหาะ
เหรอ
กินแล้วเด้
แบบเลือกตัวที่มันเยอะ
นี่ตัวที่สองครับที่ผมแกะให้นะ
เดี๋ยวคุณแกะให้ดูดิ
อันนี้จะอร่อยไหม
อร่อยไหม
อันนี้เนื้อมันก็หวานนะ อันนั้นกุ้งตัวใหญ่นะ
นุ่ม
เอาใครอยากกินก็กินไปแค่นี้เดี๋ยวจะนั่งดู
เปลือกบาดมือ
เปลือกมันจะบาดมือ โอ้โหวันนี้อาหารมีแต่กุ้งกับปู ปูน่าจะกินยากนะกระดองมันแข็ง
แกะแล้ว
แข็งใส่เนี่ยล้างโฟมเนี่ย
ปูแกะแล้ว
ล้างโฟมไหนเมื่อกี้แข็งใส่ล้างโฟม
เนี่ยบอกแล้วซื้อหมูมากินง่ายกว่า
ไม่พี่เอิร์ธย่างอันเนี้ยเกินอ่ะ
นี่ก็ยังย่างอยู่นะครับ ยังไม่หมด นี่อันนี้คนแกะกุ้ง
แตกเลย
ได้ iPhone 12 แล้วมานั่งแกะกุ้งอย่างสบายอารมณ์นะ
โลละเท่าไหร่350มันให้เนาะ
แตกหนึ่ง
แม่น้
อันนี้เท่าไหร่อันนี้ก็เท่า
โอ้ผมก็
มันใกล้จะหมดแล้ว
กินแต่ปูนา
ดูพี่เอิร์ธย่าง
กุ้งตัวใหญ่เกิน
แล้วเดี๋ยวนี้บ้านเรา
เออมันย่างสุกไง
ต้องผ่า
ไม่ต้องย่างให้มันสุกหรอกจะแกะง่ายเราขึ้นได้เลย
เดี๋ยวแป๊บนะผมกินตาม
ไม่ต้อง
พอแล้ว
เราคว่ำลง
แล้ว
คว่ำลงเสร็จปั๊บเดี๋ยวเราค่อยแล้วก็
อ่ะพี่เอิร์ธ
ผมนี่โดนช้างแดง
เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยกำลังดี
พี่เอิร์ธ
กินกับข้าวเชื่อพ่อ
แกะให้
น้ำจิ้มมา
มึงแกะหนูอ้วนนะถ่ายมันก็ได้นะให้หนูผอมอ่ะ
ผอมแล้วเนี่ยหุ่นเพียวลมเลย กินแต่หมูกระทะ
10 ไร่นี่ไม่ได้ทุนคืนนะ
เนี่ย
จ่าแกะให้
ข้าวตายหมดนี่
น้ำจิ้มมา
อ่ะ
ไม่มีน้ำ